มีนวดเลยนวดให้ทวดลูกนวด นวดเร็ว จับเอามือจับสิลูกจับจับเพิ่นจับเจ้าของเพิ่น จับให้ทวดด้วยลูกนวดนี้มี่มี่มี่จ๋า จับให้ทวดดินวดนี้ เอายืนนวดยืนนวด หมอมี่จะนวดให้ค่ะ ยิ้มสวยก่อนมายิ้มสวยก่อน มายืนตรงข้างทวดก่อนมายืนตรงข้างทวดนี่มามา ยืนกับทวดนะคะยืนกับทวดเร็ว ยืนยืนไปยืนข้างๆทวดไป ไปนั่งข้างๆทวดก็ได้ไปนั่งข้างๆทวด นั่งลงนะคะ เด็กหญิงเอมิกาคนเก่ง กดไลค์ลูกกดไลค์
เออ
เอานิ้วโป้งขึ้นน่ารักทำไงน่ารัก
หืม หืม
ปิดปีปิดปิดปีปิดปิดปีปิดปีปิดปีปิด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 ปีปิดปีปิดแถวอยู่ไหนเนาะแถวตรง มี่ทำไรคะน้องมี่ทำไร ไหนใครชื่อเอมี่ยกมือขึ้น ไหนใครสวยที่สุดยกมือขึ้น เอมี่ เอมี่โชว์แอน ช่วยนับ เอมิกาแสนดี
ใครเตี้ยยกมือขึ้น ใครร้องไห้ยกมือขึ้น
อัน